ตู้ปลาน้องพีครับตู้ปลาน้องพีพีครับ มีปลาซื้อมั่งปลาหามามั่งหลายอย่างเลย เนี่ยตรงกลางตรงกลางตรงนี้ปลาแป้น หรือปลากระจกเนาะ ปลากระจกอันนี้อันนี้ไปหามาเอง อ่าอ่าปลากระจกปลาแป้นอันนี้หามาครับ อ่า มีอะไรอีกดูสิ มีปลาหางนกยูงเต็มเลยนะแต่ว่าปลาหางนกยูงนี่คือไปเอาไปซื้อมา มันจะมีปลา อันนี้ปลาซิวข้างขวานปลาซิวข้างขวานก็ไปซื้อมาเป็นฝูงอยู่ข้างหลังตู้ แล้วก็มีปลามะลายเป็นสีสี นะว่ายน้ำอยู่กับปลาซิวเหมือนกันปลาที่ไปหามาอีกอย่างหนึ่งก็เนี่ยอยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบน ปลาเข็มปลาเข็ม ปลาเข็ม แล้วก็จะมีตัวตรงไหนแล้วนะ จะมีกุ้งฝอย กุ้งฝอยกุ้งฝอยเต็มตู้เลยแต่ว่ามันแอบอยู่ นะครับ แล้วนี่ตัวนี้ ในนี้ไม่รู้เขาเห็นไม่เห็นเนี่ยตัวที่เป็นขีดขีดตรงกลางนะครับ น่าจะเป็นปลาซิวชนิดหนึ่งนะแต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นปลาซิวอะไร นะครับ เป็นปลาซิวอย่างหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาซิวอะไรแล้วก็เหมือนกับว่าไปช้อนเจอปลาซิวหายากมาตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ย ไม่ค่อยมาเนี่ยตัวเนี้ย ตัวที่เป็นจุด ตัวเป็นจุด อ่าเป็นจุดจุดเป็นปลาซิวนะ ดูจากดูจากในหนังสือ น่าจะเป็นปลาซิวที่เขาเรียกปลาซิวเพชรน้อย อืม นะเป็นปลาซิวชื่อปลาซิวเพชรน้อย แล้วก็ แล้วก็เหมือนปลากระดี่แต่ตัวเล็ก น่าจะเป็นปลากิมมากกว่า นะครับน่าจะเป็นปลากิมมากกว่า นะ นี่ตู้ปลาของพีพีกำลังจัดไปเรื่อยๆนะก็มีระบบนิเวศ ใช้ได้แล้วแหละนะความจริงจะมีพวกปูด้วยนะแต่ว่าปูเขาน่าจะแอบกันอยู่นะครับ นะเขาน่าจะแอบกันอยู่ <coughs> อ่าเดี๋ยวถ้ามีปลาอะไรใส่ลงมาใหม่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกนะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ